เดินนั่ง
โอ้ พอดียายได้ยินเสียง
ออกมาบ่ได้ อันนี้เธอบ่ค่อยกินปานใดเนื้อไก่จ้ะ กินแต่แบบ
ไม่รู้น้องไหมทอง จะกินอะไร
กิน
อาหารที่เคยกินก็ไม่ค่อยกินสักอย่างหนึ่งนะคะ
กินฮอทดอกไป กินฮอทดอกไปสามอันอีกหันกับอัน
อืม
ไอศกรีม
แต่แต่จะชอบกินฮอทดอกใช่ไหม
กินไอศกรีมนำ
เออไอศครีมก็กินแล้วนะคะ โอ
แต่ว่ากิน้ได้อยู่บ่ล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวยายจะต้องไป เนี่ยยายทำงานอยู่ก็เลยยังไม่ได้ออกไปเอา หาหาร้านหมอหาอาหารสำหรับ <coughs> ไหมทองนะคะเดี๋ยวต้องไปหาอาหารสำหรับแม่ลูกอ่อนนะคะไหมทองสำหรับที่จะให้ลูกกินนมนะคะ
กินอิหยังได้
ต้องได้บำรุงน้ำนมแต่ว่าน้ำนม ตึงแล้วเนาะ ตึงใหญ่ขึ้นแล้วลูกดูด
ลูกบ่ดู ดู
นึกนึกว่าจะ เมื่อเช้านี่เหี่ยวจนไม่เหลืออะไรเลยนะลูกดูดแรกๆเนี่ยโอ้โห
มันอ้วกออกเลยมันบ่ได้กินข้าว
อ่า แล้วก็นึกว่าไหมทองจะไม่มีนมให้ลูกกินนะคะทุกท่านแต่ตอนนี้นมตึง
อืม โอ้ยมีแต่คนท้องป่องพุ่นน่ะโอ้ย
<laughs> เอ้ย อะ
จะไปไหนจะไปไหน
อะจะไปไหนลูกอุ้ยตันเห็นไหม น้องไหมทองพออยากออกไปเล่นก็ทิ้งลูกไปเหมือนเด็กเล็กๆเลยนะคะ มี เอฟ ซี ที่ที่ใจดี บางท่านนะคะก็ถามไถ่น้องไหมทองเป็นยังไงบ้างนะคะกับลูกประมาณนี้แหละนะคะทุกท่านป้าก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะว่าบางทีก็มาให้นมลูกนะคะ
มามาแม่ลูกมา
อ่า อ่าพอลูกร้องเขาก็จะวิ่งมานะคะ
มาแม่ไม้ท้องลูกมา
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวก็วิ่งออกไปเล่นนะคะเพราะว่ายังเด็กอยู่นั่นเองแม่วัยใสนะคะ เราต้องช่วยดูแลกันจริงๆนะคะ
ออกได้ออกทางนี้ออกทางนี้เออออกทางนี้
นี่เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงลูกร้องก็ปังเยียงปังเยียงกลับมานะ <laughs> ปังเยียงปังเยียงเอาไปอีกละ <laughs> อุ้ยกลับมาเห็นลูกได้ยินเสียงลูกร้องกลับมาแล้วก็วิ่งออกไปอยากเล่นนะคะ
อยากเข้า
อุ้ยสงสารจังเลยไหมทองก็ยังอยากเล่นอยู่เนาะ อืม ดูสิไหมทองจูเนียร์มีสามตัวนะคะทุกท่านเหลือสามตัว ลูกของน้องไหมทองมีสี่ตัวแต่ตัวหนึ่งมันก็สามตัวนี้รอดนะคะ มีตัวผู้สามตัวเลยแล้วก็ตัวเมียหนึ่งนะคะรวมทั้งตู้สามตัวเมียหนึ่งนะคะนี่น้องแก้มแหม่มน่ารักหันหน้ามาตรงนี้คือน้องสาวตัวเมียนะคะ น้องตัวเมียน่ารักที่เห็นจมูกแดงๆอยู่นี่นะคะ อ่าก็ ไปแล้วก็หวงลูก เมื่อเช้านี้ยายมาใกล้กับตามาใกล้ก็ไม่ได้นะคะหวงมากเลย ยายก็เลยคุยกับเขานะคะคุยกับน้องไหมทองว่าน้องไหมทอง หนูจะต้องให้ยายจับน้องแล้วก็ดูแลน้องช่วยถ้าหนูไม่ให้ตากับยายจับไม่ให้แม่ปอยจับแล้วใครจะเลี้ยงลูกช่วยหนูล่ะแล้วทีนี้เขาก็ยอมให้ยายเข้าใกล้นะคะ ยอมให้ยายเข้าใกล้แต่ยายก็ยังกล้าๆกลัวๆไม่กล้าจับตอนที่เขายังอยู่แบบนี้เท่าไหร่เพราะมันดุมากเลยเมื่อเช้านี้ ก็ต้องค่อยๆให้เขาได้เข้าใจไปเนาะ อุ้ยสงสารจังเลย แม่ไม่ใจนะคะก็เลี้ยงลูกยังไม่เป็นเท่าไหร่ แต่เขาก็ดีนะน้องไหมทองอย่างน้อยเขายอม ให้ลูกตัวที่สองที่ออกมานะคะดูดนมจุ๊บจิ๊บ <laughs> ดูดนมตั้งแต่ตอนที่น้องอีกสองยังไม่ออกมานะคะเขายังเจ็บท้องอยู่เขายังยอมให้ลูกตัวที่ที่มีชีวิตนะคะตัวที่สองที่ออกมานี่ดูดนมนะคะ กินนมนะคะยอมให้กินเลยแล้วก็เลียเลียเลียทำความสะอาด ก็รักนะคะก็ปกป้องเหมือนแม่ที่ปกป้องลูกเลยนะคะสำหรับน้องไหมทอง อุ้ยจงจานจังเลยป้าก็มาอัปเดตให้ดู ว่าน้องไหมทองกับลูกอยู่ยังไงเมื่อเช้าคุณคุณตาก็เอาผ้าผืนนี้มาเปลี่ยนให้กับผืนที่รองคลอดเมื่อคืน แต่ก็ดำเร็วเราจะต้องซักผ้าของไหมทอง ไว้เปลี่ยนเรื่อยๆนะคะ วิ่งออกวิ่งเข้า ก็พยายามที่จะทำความสะอาดสถานที่ ที่อยู่ให้เขาแต่ก็ต้องอยู่ตรงนี้ตากับยายต้องไม่ใจอ่อนให้น้องไหมทองเข้าบ้านแล้วก็วิ่งขึ้นบ้านเพราะว่าเขาก็เปื้อนใช่ไหมคะตอนนี้เขาก็เลอะเทอะเขาก็เปื้อนแต่เราก็พยายามทำความสะอาดให้น้องอยู่นะคะแต่ก็ นั่นแหละตอนนี้ก็จะไม่ให้ น้องไหมทองเข้าเข้าไปในบ้านแล้วก็ขึ้นไปบนบ้านของยายช่วงนี้ต้อง รอก่อนนะคะรอรอให้น้องสะอาดก่อนนะคะ
อาบน้ำแล้วก่อน
ดูสิมองมองแม่ปอยมาแม่ปอยมาเดี๋ยวยายจะให้แม่ปอยเข้ามานะ ตอนนี้แม่ปอยก็มาดูแลนะคะมาดูแลน้อง เอาตุ๊กตามาให้เป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็จะมาช่วยเอานมให้ลูกกินบางทีน้องไหมทองเขาก็ไม่ เอ่อไม่อ้าขาเมื่อคืนนี้ตุ้มลูกเนาะพี่ปอยเนาะตุ้มลูกทั้งสามตัวเลย
โอ้ย
เอ่อแต่บางทีเขาก็
โอ้ยแต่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 
เอ่อทำไม่เป็นเท่าไหร่นะคะนี่นี่ตอนที่จะให้ลูกกินนมเขาก็ต้อง
โอ้ยอุ่มกอดเลย
เอาขาออกใช่ไหมคะ
อันนี้ขึ้น
เออต้องเอาขาขึ้นน้องยังทำไม่เป็น
เอ๊ะเอานมขึ้นค่ะ เอานม
เออเอานมออกมาลูกเอานมออกมาให้น้อง เอานมออกมาให้น้องกินเนาะ เออ
พี่ลูกพี่พี่พี่
เออต้องช่วยเขาก่อนเนาะ
นมอยู่นี่นมอยู่นี่
เออคนต้องช่วยเขาก่อน ให้ดูแลแม่ใบไต <laughs> จุแม่ใบไต
อีหลานอนเอียงเอียงเลยลูกนอนเอียงเอียงตัวลูกเอ
เออ
อเอียงลง
อีหลานอนหงายคือจังหลานอนแหม
เนี่ยนอนไหม
อีหลานอนคือจังหลานอนเล่นหงายขึ้นแม่ลูกลูกจะเห็น
เจ็บนมมาจ้ะ
อืม
พยายามลุกดู แต่นี่น่าจะกินอิ่มแล้วนี่นอนแล้ว เพิ่นนี่ติ
เออนอนแล้วใช่ไหมสองนั้น
นอนแล้ว
เออนอนแล้วกินอิ่มแล้วนอน
แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้พัดลมมาเป่า ยุงหลายร้อนแมงวันหลาย
เอาเอายากันยุงมาจุดที่เป็นขดนะ
แมงวันแมงวันหลาย
ต้องพยายามถูพื้นแถวๆนี้
ยามกลางคืนบ่เป็นหยังแล้วมันก็สิลมเย็นแต่ยามกลางวันสิ เห็นแต่นั่งขมออยู่ว่างั้นบ่ายบ่าย
ขี้ร้อนเขายิ่งชอบขึ้นไปนอนที่ห้อง
อืม
ด้วยเขาอยากจะนอนห้องเย็นๆนะ ก็วิ่งขึ้นไปไปเคาะประตู พอมีใครเปิดก็
เมื่อกี้ก็แล่นไปเดะเมื่อกี้แล่นไปเคาะประตู เพิ่นคิดว่าสิออกไปได้ อันนี้หน้าเหมือนไหมทองเลยว่ะ
ไหน
ไหนลองเนี่ย
ผู้หญิงนั่นบ่
ผู้ชาย
ตัวที่สองหรือเปล่า
ตัวที่สุดท้าย มันจะมีอันนี้คือแม่ตัวนี้นะแต่ของแม่เพิ่นหายไปแล้วมันจะมีรูปหัวใจขาวๆตรง
อ่า แต่ไอตัวอีกตัวหนึ่งมันเก่งนะ
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียดูดิ
โตแล้วก็ กินนมเก่งแล้วก็โต
ดูหน่อยนะ
นี่
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้นี่แหละ
ตัวผู้ที่กินเก่งๆที่ออกมาเป็นน้องสองอ่ะ
นี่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  นี่แหละ เนี่ยน้องเนี่ยแหละ
เออนี่แหละ
อ๋อเหมือนกันมีข้างหน้าเห็นไหมข้างหน้ามีขาวๆ
เออ ตัวคิดหมายไม่ในใจ เก่งแล้วก็ตัว
แต่ตัวตัวนี้จะสีเหมือนแม่
อืมใช่ความจริงเขาน่ารักทุกตัวเลย น่ารักทุกตัวเลยแต่ว่าเราก็เอาเขาไว้ได้แค่ตัวเดียว คุณตาบอกว่าให้เอาไว้ให้เป็นเพื่อนไหมทองตัวหนึ่งแล้วก็หลายๆท่านที่อยากจะช่วยเลี้ยงน้องไหมทองก็ให้ไป ก็ดีด้วยเราจะได้ สบายใจอบอุ่นใจนะคะที่มีที่บ้านที่ ที่น่ารักบ้านที่ดีให้น้อง จูเนียร์ได้ไปอยู่ด้วยนะคะ
มนมนไปละมนไปละ
แต่สำหรับน้องไหมทอง คุณตาว่าสงสารเอาไว้เป็นเพื่อน
นะ
หนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านที่แจ้งความประสงค์มาที่อยากจะช่วยเลี้ยงดูน้องไหมทองนะคะ เลี้ยงดูไหมทองจูเนียร์ ความจริงแล้วอยากเก็บเธอไว้ทั้งสามสี่คน <laughs> แต่ว่ามันยากตรงที่เวลาที่ตายายไม่อยู่นี่แหละนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับน้องไหมทองวันนี้ป้าก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะพี่ปอยก็ต้องดูแลช่วยก่อน เดี๋ยวตายายก็ต้องไปทำ ความสะอาดสวนต่อนะคะพี่ปอยฝากดูแลด้วยนะคะ
อู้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 